เพื่อที่จะศึกษาพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าที่จะเป็นผู้ที่เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของเราให้เราได้เห็นความจริงและให้ความจริงนั้นที่จะปลดปล่อยเราเป็นไท ให้ความจริงนั้นที่จะทำให้เรามั่นคงอยู่ในทางของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงนำชีวิตของเราและสอนเรานำเราไปสู่ความจริงทั้งมวลพระองค์เจ้าสั่งผูกมัดทุกอำนาจมืดเวียนชั่วมันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในการเรียนการสอนของเราแต่พระองค์เจ้าข้าขอบรรยากาศแห่งฟ้าสวรรค์ที่จะปกคลุมอยู่เหนือเรา เราขอมอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาทิตย์ที่ผ่านมาใครได้มาเรียนระวีบ้างคะ อ่า มีหนึ่งคนถ้วนนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของอะไรคะ เป็นเรื่องของใครอะไรคะ เป็นเรื่องของหอบาเบลใช่ไหมคะปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดนะคะเป็นหอบาเบล ที่หอบาเบลมีคนมารวมตัวกันเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าใช่หรือไม่ใช่ไหมคะที่หอบาเบลคนมารวมตัวกันเพื่อจะนมัสการพระเจ้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะเขามารวมตัวกันเพื่อที่ อะไรคะ เขาอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้าใช่ไหมเขาก็เลยมารวมกันแล้วก็สร้างหอนะคะให้สูงขึ้นเพื่อที่จะเขาจะเท่าเทียมกับพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วพระเจ้าก็ทำไมคะ ให้เขาคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะมีภาษาต่างๆเกิดขึ้นที่นั่นนะคะทำให้ เขาไม่ประสบผลสำเร็จในการสร้างหอบาเบลแล้วก็สิ่งที่อาจารย์คัมภีร์ได้สอนนะคะในการไป ในการประยุกต์ใช้ ก็คือว่าพระเจ้าให้ภาษากับเราเพื่อที่เราจะทำไมคะ สื่อสารเนาะสื่อสารกันเรามีอะไรให้เราคุยกันนะคะอย่าเก็บไว้หรืออย่าเข้าใจไปคนเดียว ใช่ไหมคะหรือถ้าเราได้ยิน ว่าใครพูดอะไรถึงเราอะไรแบบนี้นะคะเราเราอย่าฟังแค่คนกลางเราต้องไปถามเจ้าตัวใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่ เราได้รับบทเรียนหรือว่าเป็นบทเรียนที่เราได้รับจากอาหอบาเบลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ขึ้นบทใหม่นะคะบทที่สิบสองนะคะปฐมกาลบทที่สิบสอง เป็น เรื่องของที่พระเจ้าทรงเรียกอับราอับรามนะคะณตอนนี้เขายังชื่ออับราม ปฐมกาลบทที่สิบสองมีทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ ส่วนแรกก็เป็นส่วนที่พระเจ้าทรงเรียกอับรามให้ออกจาก เมืองที่เขาอยู่แล้วก็ส่วนที่สองนะคะเขา ไป ลี้ภัยที่ ประเทศอียิปต์นะคะ อับรามเป็นใครนะคะอับรามคนนี้ เขาสืบเชื้อสายมาจาก เทรานะคะเทราเป็นพ่อของอับรามเทราเป็นเชื้อสายของเชมซึ่งเป็นลูกของ โนอาห์นะคะหลังจากน้ำท่วมแล้วก็ต้นตระกูลที่พระเจ้าเลือกก็เป็นโนอาห์แล้วก็อับรามนี่ก็เป็น เชื้อสายของเชมนะคะ โอเค เมื่ออับรามนะคะเขาอยู่ในเมืองฮารานเนาะปักหลักอยู่ที่นั่นแท้ที่จริงพ่อของเขาเนี่ยออกมาจากเมืองเออร์ใช่ไหมคะแล้วก็เข้าสู่เมืองฮารานแล้วที่นั่นพ่อของอับรามหรือเทราเนี่ยก็ตาย แล้วเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นและขณะที่เขาอาศัยอยู่ที่เมืองฮารานพระเจ้าก็ได้มาแล้วก็เรียกอับรามนะคะให้ออกจาก ออกจากอะไรบ้างคะ พี่น้องเราดูด้วยกันในปฐมกาลบทที่สิบสอง ข้อที่หนึ่ง พระเจ้าบอกว่าให้ออกจากอะไรบ้าง ออกจาก ดินแดน ออกจาก พี่น้องของเจ้าแล้วก็จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังที่ไหนคะ ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า ก็คือพระเจ้าได้บอกหมดไหมคะพระเจ้าเรียก บอกว่าไปประเทศ ประเทศนี้ ไม่ได้บอกใช่ไหมคะแค่บอกว่าออกมาเถอะ ออกมาจากดินแดนออกมาจากญาติออกมาจากบ้านบิดาที่เขาอยู่ นะคะที่เป็นความมั่นคงของเขาทุกอย่างพระเจ้าเรียกเขา ให้ออกมา แล้วพระเจ้าสัญญากับเขาว่าพระเจ้าจะให้อะไรกับเขาคะ ในข้อที่ สอง พระเจ้าจะให้อับรามเป็นเป็นอะไรบ้างคะ ให้เป็นชนชาติใหญ่เป็นอะไรอีกคะ พระเจ้าจะให้เขาทำอะไรอีก พระเจ้าจะอวยพรเขาใช่ไหมคะพระเจ้าจะ ทำให้อับรามเป็นยังไงคะ มีชื่อเสียงใหญ่โตใช่ไหมคะแล้ว อับรามพระเจ้าบอกว่าอับรามก็จะเป็นพรนะคะและคนทั่วโลก จะรับพระพร เพราะอับราม ถ้าเป็นเราไปไหมคะ ไป พอพอเห็นข้อที่สองแล้วอยากไปแต่ถ้าพอข้อแรกไม่อยากจะไป ทุกอย่างมีทุกอย่างแล้วบ้านก็มีครอบครัวก็มีแล้วไม่อยากไป แต่พอ พระเจ้าบอกว่าจะให้เป็นชนชาติใหญ่ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าณเวลานั้นอับรามเป็นยังไงคะ เขาเขามีลูกได้ไหมคะ เขามีลูกไม่ได้นะคะ แล้วพระเจ้าก็บอกว่า จะอวยพรเขา อวยพรเราเขาก็คงจะคิดถึงทรัพย์สินเงินทองสัตว์เลี้ยงแต่กว่าที่สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวจะออกลูกแล้วจะ มีมากมายก็ไม่รู้จะใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วพระเจ้าบอกว่าจะทำให้เขามีชื่อเสียงใหญ่โต ถ้าถ้าสมัยนี้เรายังโอเคพอเข้าใจได้แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน ในขณะที่พระเจ้าสัญญาคือมันมันตรงกันข้ามกับที่อับรามเป็น ถ้าอับรามมีความคิดมีตรรกะทั่วไปเหมือนเราเราก็คงไม่กล้าที่จะก้าวออกไปใช่ไหมคะเพราะว่า คำว่าทำให้เป็นชนชาติใหญ่แน่นอนว่าเขาต้องมีลูกได้ แต่ณเวลานั้นเขาไม่สามารถมีลูกได้ถ้าอับรามไม่มีความเชื่ออับรามก็จะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยโกหก พระเจ้าให้เขาออกไปจากที่ที่เขาอยู่อย่างปลอดภัยไปผจญภัยแล้วก็สัญญาอะไรไม่รู้ลมๆแล้งๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอับรามเขาตัดสินใจไป นะขณะที่เขาเป็นหมันแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ พระเจ้าจะอวยพรเขานะคะแล้วจะทำให้มีชื่อเสียงใหญ่โต และคิดดูสมัยนั้นนะคะจะทำให้มีชื่อเสียงใหญ่โต จะทำได้ยังไง ถ้าในสมัยของเราก็ง่ายหน่อยเพราะว่ามี Facebook มีสื่อโซเชียลหลายๆอย่างถ้าจะทำให้ใครมารู้จักเราหรือรู้จักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ง่ายใช่ไหมคะแต่ในสมัยนั้นไม่มีอะไรเลย แล้วจะไปจะให้เป็นที่รู้จักได้ยังไง แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะที่อับรามไม่คิดมาก ถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำก็พระเจ้าทำ เขาก็ไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้มีชื่อเสียงใหญ่โตได้ยังไงแต่เขาก็กล้าที่จะก้าวถ้า สิ่งนี้นะคะเป็นการหนุนใจเราว่า ถ้าพระเจ้าเลือกที่จะโปรโมทชีวิตของเราพระเจ้าทำได้และสิ่งที่พระเจ้าทำนั้นจะมั่นคงและอยู่นานนะคะ ทุกวันนี้ถ้าถามผู้เชื่อหรือ คริสเตียนทั่วไปนะคะไม่มีใครที่ไม่รู้จักอับรามใช่ไหมคะ เราทุกคนรู้จักเขาเพราะว่าพระเจ้าเป็นทำให้เขาเป็นที่รู้จักพระเจ้าเป็นคนที่ทำให้เขามีชื่อเสียงใหญ่โตแม้ใน มาหลายพันปีแม้แม้แต่ขณะที่ในยุคนั้นยังไม่มี สื่อไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาเป็นที่รู้จัก แต่ ถ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่โปรโมทเรา การโปรโมทของพระเจ้ามันยิ่งกว่า Facebook การโปรโมทของพระเจ้านั้นยิ่งกว่า YouTube นะคะ ดังนั้น เมื่อพระเจ้าจะโปรโมทเรา มันจะเป็นจริงและมันจะอยู่นาน นะคะและไม่มีใครที่จะเอาเราลงได้เพราะพระเจ้าเป็นคนที่โปรโมทและยกชูชีวิตของเรานะคะ และจากนั้นพระเจ้าก็สัญญาว่าอับรามจะเป็นพรให้กับคนทั่วโลกนะคะเมื่อเขาออกไป และเมื่อมาถึงมาถึงข้อสี่นะคะ ข้อสี่นั้นบอกว่าฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระยาเวห์โลทก็ไปด้วยเมื่ออับรามออกจากเมืองฮารานนั้นท่านมีอายุได้เจ็ดสิบห้าปี นะคะเมื่อพระเจ้าเรียกปุ๊บอับรามตาม เขาไม่ได้มองว่าเขามีชีวิตที่มั่นคงแล้วเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีแล้วนะคะแต่เขากล้าเมื่อพระเจ้าเรียกเขาเขาตอบสนอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราผู้เชื่อทุกคนควรเลียนแบบนะคะเมื่อพระเจ้าเรียกเราเมื่อพระเจ้าเชิญชวนเรา เราตัดสินใจทันทีที่จะไปตามเสียงของพระเจ้า และแน่นอนนะคะพี่น้องเมื่อเราตัดสินใจที่จะตามเสียงของพระเจ้าตาม เรายึดพระสัญญาของพระเจ้า มัน ไม่ไม่ใช่ ปุ๊บปั๊บแล้วเกิดขึ้นทันที ก่อนที่พระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงนะคะมีอุปสรรค เกิดขึ้น เพื่อที่ให้เราเนี่ยละทิ้งความเชื่อและให้เราสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้า นะคะ เราเห็นว่า เกิดการกันดารอาหารขึ้นนะคะขณะที่อับรามกำลังเดินทางอยู่นะคะเกิดการกันดารอาหารขึ้น และเขาต้องไปที่อียิปต์นะคะ สิ่งนี้นะคะทำให้ เป็นบทเรียนให้กับชีวิตของเราว่าเมื่อพระเจ้าสัญญาอะไร มันมักจะมีสถานการณ์บางอย่างหรือว่ามารซาตานเนี่ยก็จะทำให้เราสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้าโดยการส่งเหตุการณ์ที่ไม่ดีเข้ามา เพื่อที่ให้เราละทิ้งความเชื่อที่มีในพระเจ้านะคะ พระสัญญาของพระเจ้านะคะ มันไม่ได้ง่าย แต่มันจะเป็นไปได้อาเมนไหมคะพี่น้อง มันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้ นะคะเมื่อพระเจ้าสัญญาแล้วพระเจ้าจะทำให้สำเร็จแต่ในระหว่างทางนะคะ สิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ก็คือทำเหมือนอับรามนะคะอับรามนะคะเมื่อเขาไปที่หนึ่งที่ใดนะคะ ถ้าเราอ่านใน บทที่สิบสองข้อสี่ถึงข้อที่เก้านะคะในระหว่าง ข้อนี้เราจะเจออับราฮัมถวาย เครื่องบูชาแด่พระเจ้าสองครั้ง สองครั้งนะคะนั่นเป็นการบ่งบอกว่า เมื่อขณะที่เขากำลังเดินทางไปสู่พระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับเขา มันมักจะมีอุปสรรคหรือบางทีมันล่าช้า มันยังไปไม่ถึงสักทีแต่สิ่งที่จะช่วยเราในการที่เราจะเดินอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าได้ก็คือนมัสการพระเจ้าและยกชูพระองค์ นะคะเพราะว่าการนมัสการพระเจ้าการยกชูพระเจ้า จะทำให้เราไม่ลืมความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ทำไม่นมัสการพระเจ้าไม่ยกชูพระเจ้าเดี๋ยวก็จะมีเหตุการณ์นั้นเดี๋ยวก็มีคนนี้หรือเดี๋ยวก็ตัวเราเองที่จะสงสัยในความดีของพระเจ้า แต่การนมัสการพระเจ้าเป็นการหันสายตาของเรา กลับมามองที่พระเจ้า นะคะและเป็นสิ่งที่ช่วยตัวเราเอง ช่วยตัวเราเองเสมอที่จะจ้องมองที่พระเจ้า และเราจะไปถึงพระสัญญาของพระเจ้าแม้เจออุปสรรครอบข้าง อย่าลืมที่จะนมัสการพระเจ้าเหมือนที่อับรามทำและสิ่งนี้เองทำให้เขาไม่สงสัย นะคะและทำให้เขาไม่ละทิ้ง ความเชื่อว่าพระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่กับชีวิตของเขา นะคะระหว่างทางพี่น้อง เราแต่ละคนอาจจะดำเนินอยู่ระหว่างทางที่จะไปถึงพระสัญญาที่พระเจ้าวางให้กับชีวิตของเราอย่าลืมที่จะนมัสการพระเจ้าอย่าลืมที่จะยกชูพระเจ้า นะคะเพื่อหันสายตาของเรา จากสถานการณ์รอบข้างที่มันดูย่ำแย่ไปหมดแล้วก็หวังใจในพระเจ้านะคะ และเมื่อเจออุปสรรค เราตัดสินใจเดินตามการทรงเรียกแล้วมักเจออุปสรรคและพระเจ้าให้เราเข้าไปอยู่ในปัญหาหรืออุปสรรคมัน มันอาจจะดูแย่มันอาจจะดูหนักสำหรับชีวิตของเราแต่เราเห็นว่าในการกันดารอาหารนี้นะคะทุกคนเจอปัญหากันดารอาหาร แต่อับรามนะคะกลับได้ทรัพย์สมบัติจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ นะคะมันเป็นการ หนุนใจเราว่าถ้าเราเจออุปสรรคปัญหา พระเจ้ามีพระพรเตรียมไว้ให้กับเรา ในปัญหาเหล่านั้นนะคะดังนั้นอย่ากลัวปัญหานะคะกษัตริย์ดาวิดบอกว่าพระเจ้าทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ใช่ไหมคะที่ไหนมีศัตรูที่นั่นมีการอวยพรนะคะ ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีการอวยพรเสมอ ดังนั้นเราอย่ากลัว ที่จะเจออุปสรรคอย่ากลัวที่จะเจอกับปัญหาแต่สิ่งที่เราจะตอบสนองต่อปัญหานั้นก็คือเราหันสายตาของเรามองที่พระเจ้าและพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์หรือปัญหาที่เราเจอนั้นเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วเป็นการยกชูจากพระเจ้าจะเกิดขึ้นณเวลาที่เราเจออุปสรรคและปัญหา นะคะ ค่ะ ข้าพเจ้าอยากจะจบเท่านี้นะคะ บทเรียนที่เราได้รับจากชีวิตของอับรามในการทรงเรียกที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของเขาก็คือให้เราพร้อมเสมอที่จะไปตามการทรงเรียกของพระเจ้า บางทีพระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราออกจากเมืองประจวบออกจากบ้านที่เราอาศัยอยู่แต่ว่าพระเจ้าอาจจะเรียกให้เราทำอะไรบางอย่างที่มัน ขัดต่อความต้องการของเราบางบางทีการเรียกของพระเจ้าอาจจะให้เราละทิ้งนิสัยบางอย่างหรืออคติบางอย่าง นะคะให้เรากล้าที่จะทิ้ง แล้วก็ตามพระเจ้าไป นะคะและเมื่อพระเจ้าสัญญาอะไรไว้กับชีวิตของเรา แม้ว่ามันจะล่าช้า แต่พระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าแน่นอนนะคะ และในระหว่างที่เรากำลังเดินไปสู่พระสัญญาของพระเจ้าอย่าลืมที่เราจะนมัสการพระเจ้าและยกชูพระเจ้า เพราะการนมัสการพระเจ้าทำให้สายตาของเราจดจ่อที่พระเจ้ามากกว่าสถานการณ์นะคะและอย่าลืมว่าในขณะที่เราเจอปัญหาและอุปสรรคพระพรของพระเจ้ามีอยู่ที่นั่น นะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง ถ้าพระเจ้ามีพระสัญญาอะไรต่อชีวิตของเราและดูเหมือนว่ามันยังมาไม่ถึง ในเช้านี้ให้เราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับพระสัญญานั้น และให้เราหันสายตาของเรามามองที่พระเจ้า มากกว่าที่จะจ้องมองที่สถานการณ์ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับชีวิตของอับรามที่เป็นตัวอย่างให้กับชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าโปรดประทานใจกล้าหาญให้กับเราทั้งหลาย เมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้เราทำสิ่งใด ให้เรากล้าที่จะก้าวออกไป กล้าที่จะออกจากมุมปลอดภัยของเราเองและผจญภัยไปกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอสวมหัวใจแห่งการขอบพระคุณและหัวใจแห่งการยกชูพระองค์ให้กับเรา ในขณะที่เราดำเนินไปสู่พระสัญญาของพระองค์ ในขณะที่พระสัญญาดูเหมือนยังอยู่ห่างไกล ในขณะที่ดูเหมือนว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงได้เหรอเพราะว่าสถานการณ์รอบข้างมันไม่ได้เป็นอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้ ข้าแต่พระเจ้าหันใจของเรา หันสายตาของเราและสวมวิญญาณแห่งการนมัสการและยกชูพระองค์ให้กับเรา และให้เรามั่นใจเสมอว่า ถ้าคนที่พระเจ้าทรงเรียกและพระเจ้าทรงเลือกนั้นต้องเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาใดพระพรอย่างยิ่งใหญ่ก็กำลังรอเราอยู่พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานพระองค์เจ้าให้ปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น ย่นระยะเวลาลง ดังพระสัญญาของพระเจ้าดังพระคำของพระเจ้านั้น ที่บอกว่าการร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความชื่นบานนั้นจะมาในเวลาเช้าพระองค์เจ้า พระพิโรธของพระเจ้านั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นชั่วชีวิต เรายังคงเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าโปรดนำเรา และขอพระคุณของพระองค์ที่จะปกป้องเราและทรงนำเราเพื่อที่เราจะไปถึงและยึดเอาพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับชีวิตของเรา เราขอบพระคุณและอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน